สวัสดีครับผมช่างเป้าจากอัมพันธ์วิทยุสื่อสาร
ไม่อยู่
คลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีบันทึกช่องนะครับของ Moto สาม เจ็ด ศูนย์ เอส เป็นตัวนี้นะครับ วิธีบันทึกช่องมันก็ไม่ยากนะครับอ่ะเรามาบันทึกช่องพร้อมกัน เปิดเครื่องขึ้นมาครับ เปิดเครื่องขึ้นมาปึ๊บ ถ้ามาเจอในโหมดแบบนี้นะครับ ซี เอช ศูนย์ หนึ่ง ก็คือครับหมายว่ามันอยู่ในโหมดช่อง Memory นะครับ เราจะบันทึกช่องไม่ได้นะครับ เพราะมันติด ศูนย์ หนึ่ง อยู่นะครับ เราต้องออกจากช่อง Memory โดยกด สี่เหลี่ยมนี่ครับ สี่เหลี่ยมตัวนี้นะครับ กดไปหนึ่งทีครับปึ๊บอ่าเห็นไหมครับ มันก็จะมาในโหมด วี เอฟ โอ นะครับทีนี้เราก็บันทึกความถี่ได้เลยนะครับ การบันทึกช่องนะครับช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อะไรเนี่ยต้องบันทึกช่องบนเสมอนะครับอ่ะเรามาบันทึกพร้อมกัน หนึ่ง หก แปด นะครับ หนึ่ง หก แปด อ่า สี่ ห้า ศูนย์ นะครับ อันนี้เป็นความถี่สมมุตินะครับ เป็นความถี่สมมุติ ตัวนี้มันรับได้ดำแดงนะครับ ตัวนี้อ่ะ เสร็จแล้วนะครับ กดเมนูนะครับ เพื่อจะเข้าโหมดเมนู กดเมนูไปเมนูที่ อ่า Memory นะครับเนี่ย เป็นสามสิบสองหรือเปล่านะครับสามสิบสองปุ๊บ อ่าเมนูที่สามสิบสองเมนูนี้เลยนะครับอ่ากดลัดเลยเมนูสามสิบสอง เสร็จแล้วให้กดเมนูยืนยันครับปุ๊บอ่าเราก็เลือกช่องนะครับอ่าเลือกช่อง อ่าหนึ่ง สอง สามเห็นไหมครับอ่าดูที่ว่ามันได้ทั้งหมดกี่ช่องตัวนี้ ปึ๊บอ่ามันได้หนึ่งร้อยยี่สิบแปดช่องนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดช่องนะครับอ่ะ อ่าผมเอาไว้บันทึกไว้ที่ช่องที่หนึ่งนะครับอ่าเอาไว้ช่องที่สองก็แล้วกันนะครับอ่าช่องที่สอง เสร็จแล้วให้กดเมนูยืนยันครับปึ๊บอ่ายืนยันการบันทึกนะครับเสร็จแล้วกด exit ออกมาครับปึ๊บ ทีนี้เราจะมาดูว่าหนึ่ง หก แปด สี่ ห้า ศูนย์เนี่ยอ่าเป็นช่องที่สองไหมนะครับให้กด วี เอ็ม ไปหนึ่งทีครับปึ๊บอ่ามาแล้วครับ ซี เอช สอง เห็นไหมครับอ่าและความถี่มันก็จะอยู่ข้างล่างนี้เห็นไหมครับหนึ่ง หก แปด สี่ ห้า ศูนย์ เห็นไหมครับ อ่าวิธีบันทึกช่องมันก็ไม่ยากนะครับอ่า เห็นไหมครับอ่าช่องที่สองความถี่อยู่ตรงนี้นะครับ อ่าช่องต่อไปก็ทำเหมือนเดิมครับนี่ครับกดสี่เหลี่ยมครับแล้วก็ใส่ความถี่ก็บันทึกเหมือนเดิมนะครับอ่าบันทึกได้เลยนะครับ อ่าวิธีบันทึกช่องมันก็ไม่ยากนะครับครับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้นะครับขอบคุณครับสำหรับติดตามชมครับสวัสดีครับ